สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันที่ Harborland ตึกคอมอุดรธานีนะคะ อันนี้แม่กับน้องยิ้มก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะ ผู้ปกครองต้องเข้าไปดูแลเด็กด้วยนะคะ เนื่องจากน้องยิ้มเพิ่ง7ขวบเองนะเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็พามาเช็คอิน แล้วก็ ให้ถุงเท้าคนละคู่นะคะ เป็นถุงเท้าของ Harborland เลยเดี๋ยวให้น้องยิ้มใส่ถุงเท้ากันก่อนนะทุกคน สำหรับใครที่เคยมาแล้วมีถุงเท้าเก่าของ Harborland ก็เอามาใส่ได้นะ ไม่ต้องซื้อใหม่นะคะ อันนี้แม่กับน้องยิ้มเพิ่งมาครั้งแรกนะ ก็ต้องซื้อใหม่นะคะ ไปค่ะ ตามน้องยิ้มไปเล่นกันเลยค่ะทุกคน Harborland ใหญ่มากเลยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกของน้องยิ้มเลย มาอันแรก โอ้โห baby มากเลยอมยิ้ม อันนี้คืออะไรเนาะใครเคยเล่นก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าเบาๆ baby เนาะ เป็นแบบโรลเลอร์เบดสไลเดอร์ มาตรงนี้ก็นี่มาซิ่งกันเลย เอาน้องยิ้ม อันนี้เขาให้ขี่ม้านะ ไม่ใช่เด็กแว้นนะเนี่ย โอ้โห ยกสองขาไปเลยค่ะ เด็กแว้นของจริงนะคะผม มาเอง โอ้โห เอาไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นรอบๆนะคะ โห โซนหลายโซนมากเยอะแยะเลยนะคะ มีที่สำหรับให้ผู้ปกครองนั่งรอด้านในนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ โอ้โห เบบีมากน้องยิ้ม อันนี้มันสำหรับเด็กไม่ใช่เหรอ อ๋อ ลืมไปน้องยิ้มก็เด็กนะคะ ก็น้องยิ้มเพิ่ง7ขวบเอง แต่สูง140แล้วนะทุกคน ก็อยากจะเล่นบ้างแหละ เอ้า วนกลับมาตรงนี้อีกละ สงสัยจะชอบจริงๆ อ่ะ ขอนั่งเท่ๆสักหน่อยนึงนะ เล่นเหนื่อยเรียนนี่ยังคะทุกคนแบบว่ามีหลายโซนมาก งั้นคุณแม่ขอจบคลิปนี้ด้วย การโหนของน้องยิ้มก็แล้วกันนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ใครเคยมาก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ
ของแท้